ก็สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการแข่งขันเทรดนะครับเพื่อชิงพอร์ตสอบของทาง The Funded Trader นะครับเพื่อนๆประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี 2024 นี่แหละครับ ก็ล่าสุดนี้เองนะครับเขาเปิดให้สมัครลงทะเบียนแข่งขันนะครับผมก็สมัครได้ฟรีนะครับสมัครได้ฟรีรายการเกมนี้หลายคนที่ติดตามเรื่องข่าวกองทุนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า หลายๆทางกองทุนเขาจะมีการจัดการแข่งขันเทรดนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลหรือ พอร์ตสอบนะครับ มาดูกันคร่าวๆนะครับว่าอันดับ 1ถึงอันดับ 5 นี้จะได้เท่าไหร่นะครับก็ได้พอร์ตสอบนะครับแล้วก็ได้ทั้งเงินสดนะครับอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 นะครับจะได้เงินรางวัลตามนี้เลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมสนใจนะครับว่าคนทุกคนสามารถทำได้นะครับไม่ใช่ว่าสามารถทำได้คือคนทุกคนสามารถมีสิทธิ์รับนะครับสามารถมีสิทธิ์รับก็คือเป็น bonus prize เนาะก็ถ้าหากเพื่อนๆทำกำไรได้ 25% นะครับจาก พอร์ต demo เนาะจากที่เราสมัครสอบไปเนี่ยจากที่เราสมัครแข่งขันไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ 25% นะครับกำไร 25% เพื่อนๆรับไปทันทีนะครับพอร์ตสอบฟรีนะครับ 10K นะก็คือ 10,000 ดอลลาร์นะครับเป็น Dragon Challenge เนาะเพื่อนๆเป็นพอร์ตสอบแบบ Dragon Challenge ก็คือสอบ 3 เฟสนะครับมูลค่าก็ตกอยู่ประมาณ 99 ดอลลาร์นะครับก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอน วิธีการสมัครนะครับแล้วก็มาดูกฎกติกากันนะครับ พอเราอยู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมาคลิกที่ ขีดเมนูนี้นะครับก็ เลือกไปเลยนะครับ Competition เนาะก็เป็นการแข่งขันนะครับ ทางเว็บไซต์จะให้เราล็อกอินอีเมลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครก็กดสมัครได้เลยนะครับก็สมัครอีเมลไปเลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวกดสมัครแล้วคลิก แบบทำตามแบบผมได้เลยนะครับก็กด sign in เข้าไป มันจะเข้ามาสู่หน้า Competition เลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆล็อกอินใหม่หรือว่าอยู่ที่หน้า Home นะเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนทางเมนูด้านซ้ายนี้ครับมาเลือกที่ Competition ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่หน้าการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ upcoming ก็คือเนี่ยครับรายการแข่งขัน February Competition ก็คือเป็นการแข่งขันของเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนนี้ก็กำลังเขาดาววันนะครับว่าจะหมดเวลานะครับเหลืออีก 12 วันนะครับวันนี้ผมจะลงคลิปแนะนำเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปสมัครก่อนภายใน 12 วันนะครับก็พออยู่หน้านี้เสร็จเพื่อนๆก็คลิกที่ Register ได้เลยนะครับเพราะว่าเราล็อกอินอีเมลแล้วเนาะกดปึ้งจบครับก็คือ เขาจะส่งไป อีเมลเราเลยนะครับก็ please check อีเมลนะครับ สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ แต่ว่า ก็ ต้องรออีก 12 วันนะเพื่อนๆต้องรออีก 12 วัน นี่คือการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินแล้ว เขาจะส่งเมลไปที่เมลที่เราล็อกอินเนาะเมลที่เราสมัครไว้เนาะ ส่วนกฎกติกานะครับมาดูกฎกติกากันนะครับ มาเดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะครับ มาดูรางวัลกฎกติกากันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ คนที่ทำกำไรสูงสุดได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือแข่งขันได้ที่1นะเพื่อนๆก็เพื่อนๆจะได้รับพอร์ตสอบนะครับ ได้รับพอร์ตสอบ300,000 ดอลลาร์นะครับ Account size 300,000 ดอลลาร์เป็น Royal Challenge นะครับ เป็นโปรแกรมสอบ Royal เนาะก็ดีมากนะครับ ผมบอกเลย ส่วนอันดับ2นะครับ รางวัลที่ 2 ก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่เขาจะได้เงินรางวัลนะครับ ที่ต่างกันก็คือเงินสดนะเพื่อนๆก็คือ 5,000 ดอลลาร์เลยนะครับ 5,000 ดอลลาร์นี้แสนกว่าเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะ ส่วน ได้ที่2นะครับก็จะได้รับไปที่ 3,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วอันดับที่3นะครับจะได้พอร์ตสอบอยู่ที่ 200,000 เนาะให้เขาอยู่ที่ 200,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วพร้อมกับเงินสดอีก 2,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆโอ้โหแจกหนักมากเลยนะครับ <coughs> เรามาดูกฎกติกากันต่อดีกว่านะครับกฎกติกาว่าเป็นอย่างไรนะครับกฎกติกาในการปฏิบัติการเทรดของแข่งขันเนาะ ก็ เขาบอกว่าจะเป็นกฎเหมือนแบบ Challenge เลยนะครับ ก็คล้ายกันเลยนะครับ ก็คือมี Max Drawdown อยู่ที่ 5% นะครับ แล้วก็ Max Total Drawdown นะครับ Max Loss สูงสุดอยู่ที่ 10% นะครับ Daily Drawdown 5% นะครับ อย่าลืมนะครับ ย้ำนะครับ 5% แล้วก็ Max Drawdown อยู่ที่ 10% นะครับ 5 Minimum Trading ก็คือเทรดขั้นต่ำ5วันนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดเทรดวันเดียวแล้ว ยิงยาวได้กำไรแล้วจบนะครับ ต้องเทรดขั้นต่ำ5วันนะเพื่อนๆ EA ไม่อนุญาตนะครับคนหนึ่งสามารถสมัครสอบได้แค่1 Account นะครับเพื่อนๆ ก็ Daily Drawdown ก็ จะคำนวณตาม balance นะครับ แล้วก็หรือตาม Equity เนาะตามที่เขาบอกนะครับเพื่อนๆ ก็คล้ายๆแบบสอบกันนั่นแหละครับ คล้ายๆที่เราแบบสอบปกติเนาะ การคำนวณ Daily Drawdown แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นการออก position size นะครับ การออก lot size นะครับ max สูงสุดของเทรด Forex นะครับ คู่เงินนะเพื่อนๆจะอยู่ที่ 5 หลอตนะ จะอยู่ที่ 5 หลอตนะครับ max สูงสุดของคู่เงินนะ ส่วน max สูงสุดของ 3 หลอตนี้ก็คือ พวก อันนี้นะครับ พวกเป็นทองคำโลหะนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นทางคริปโตอีก 3 นะเพื่อนๆ จะเป็นอีก 3 นะครับ ตามนี้นะครับ ได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ถือได้สูงสุดก็คือ 5 position นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดออเดอร์ได้แค่ 5 ออเดอร์เท่านั้นนะครับ นึกภาพออกไหมครับ คนหนึ่งสามารถมี Account ได้1 Account นะครับก็ตามนั้นนะครับ มาดูนะครับมาดูกฎกติกาเพิ่มเติมนะครับก็ของเดือนกุมภาพันธ์นะ โหรางวัลจะแจกอยู่ที่150นะครับ150รางวัลนะครับอันนี้คือรางวัลปกตินะก็คืออันดับ1ถึงอันดับที่150นะครับ โอเคตามนั้นนะครับตามที่บอกไปแล้วนะครับที่3ก็จะได้เงินสดนะครับ 5,000 3,000 แล้วก็ 2,000 ตามลำดับนะครับส่วนที่4ก็จะได้พอร์ตสอบ ไซส์ 200,000 นะครับเป็น Royal Challenge เนาะก็อันดับ5ก็จะเป็น 100,000 นะครับอันดับ6ถึง25ก็จะเป็น 100,000 นะครับแต่จะเป็น Night Challenge นะครับเพื่อนๆจะเป็นสอบพอร์ตสอบ1เฟสนะครับ จะเป็นพอร์ตสอบ1เฟสนะสำหรับ Night Challenge ส่วนอันดับที่26ถึง27นะครับก็จะได้ Account Size ที่ 50,000 ดอลลาร์นะครับ ก็เป็น Night Challenge เหมือนกันนะครับแล้วก็อันดับที่26ขออภัยอันดับที่76นะครับถึง150นะถึง150นะครับย้ำถึง150จะได้พอร์ตสอบที่ 25K นะครับหรือ 25,000 ดอลลาร์นะครับเป็น Night Challenge นะครับเป็นพอร์ตสอบ1เฟสเหมือนกันนะครับ ส่วน rank อันดับที่ต่ำกว่า151 ขึ้นไปเนาะเพื่อนๆ151 ขึ้นไปถ้าหากคุณ สามารถทำกำไรได้ 25% นะครับสามารถทำกำไรได้ 25% โดยที่ไม่ผิดกฎกติกานะครับเพื่อนๆสามารถได้รับรางวัลพอร์ตสอบ 10,000 ดอลลาร์นะครับเป็น Dragon Challenge นะครับ Dragon Challenge นี้จะเป็นแบบสอบ3เฟสเนาะเพื่อนๆDragon Challenge นี่จะเป็นแบบสอบ3เฟสนะครับก็มูลค่าอยู่ที่99ดอลลาร์นะเพื่อนๆไม่เบานะครับไม่น้อยนะครับ เหมือนเพื่อนๆสามารถ ได้รับเงินฟรี99ดอลลาร์เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้พอร์ตสอบมูลค่า99ดอลลาร์เนาะ เป็น Account Size ที่ 10,000 Dragon Challenge นะครับแบบสอบ3เฟสนะครับ เรา ไม่มีความเสี่ยงใดๆนะครับเพราะว่าการสมัคร เทรดครั้งนี้ก็เป็นการสมัครฟรีเนาะเพื่อนๆเป็นการสมัครฟรีแล้วก็สามารถร่วมรายการได้ถึงเราจะตกหรือว่าผิดกฎกติกาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรเสียหายนะพอถึงเดือนกุมภานะครับวันที่1หลังจาก12ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเทรดได้ทันทีนะครับเพื่อนๆตามกติกาที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับโอเคนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ